สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ Caterpillar 320D2 รองเล็ก งานขยายสี่เลนครับ ต้องแอบพี่น้องแอบ นี่ครับสี่เลนก็จะแคบหน่อยต้อง safety ครับ D2 1คิวเมื่อกี้สวยมากครับ5ฟันเนี่ย10 ล้อมาแล้ว ฟุโซหัวปลาดุกครับ24 ดีแท็ก79เครื่อง6สูบครับ Cat C 7.1กระบอกดำผลิตที่ เมืองจีนนะครับ ว่าแดนแผ่นดินใหญ่22 ตันตีไปเลยรับรอบเครื่อง 1,800 รอบต่อนาทีครับ139 พลังม้าแต่ว่าตามบางข้อมูลก็158นะครับ เจาะแข็งได้150 กิโลนิวตันครับ D2 รูปหล่อครับรูปหล่อ พอเป็นกรองเล็กและกรองใหญ่ก็เป็น จะเป็นเน็กเจนครับ เจอทะเลดำๆพี่น้องเอ้ย นี่ครับ แอตลาสโพสโคจะบดอัดครับ ต่อไปก็วิ่งเข้าเมืองบุรีรัมย์ก็ โอ้ ปื๊ดเดียวครับจบ โอ้พี่น้องดูนะครับดูบนท้องฟ้า มืดตึ๊บเลยดิ มืดตึ๊บเลยครับนะเดี๋ยวผมต้องไปแล้วครับ ฝนตกแล้วอ้าวดีทูหนีแล้ว ตามไปน้องตามไป โอ้เป็นหมื่นชั่วโมงยังรอกิ๊กครับ เครื่องยนต์ไม่มีควัน สีพลชัยจัดให้ครับ นี่ครับดูนะ โคลนดำไหมน้อง เอ้ยเมืองน้ำดำเลยเนี่ย คุยอย่างดี อ๋อจะไปไหนเอ่ย เอาบทแล้วครับแอตลาสโพสโค ดีทูไปแล้วครับ แม่สั่นสะเทือนน้ำน้อง เอา ประธานโคสโคนี่ปั๊มลมเขาสุดยอดนะครับ ไม่ขับรถบดซะด้วย มีลื่นครับมีลื่น เอา มีลื่นครับ ล้อหลัง มีฟรีน้องฟรีเอาปัดหน่อยปัดหน่อย <laughs> โอ้ แม่ โชว์สเต็ปเลยครับนะ อ๋อหมุนรอบตัวเองได้นี่ นี่ครับ <laughs> ระวังลูกเพ่ ลื่นนะพี่น้อง ฟรีฟรี เพราะว่าขับเคลื่อนล้อหลังครับอ้าว ฮึบ อ้าว มีลื่นครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เล่นตัวได้นะ ฮึบ อ้าว หมื่นนะน้องหมื่น ถือว่าช็อตเด็ดเลยเนี่ย เอ้ย อีกทีเอาเอ้ย โอ้โห ฝนก็จะมาพี่น้อง เอา มันเจอเลนครับ เขาไม่ค่อยชอบนะเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้ไป อ่ะ เล่นตัวได้ครับนะ โอ้ ไม่ไปครับฝนจะมาแล้วน้องเฮ้ย มาแล้วครับเดี๋ยวไปเอาร่ม <laughs> เอ้ย เร็วเร็ว ลื่นครับ ฟรีล้อฟรี เอ้ย โอ้นี่มันจะปัดนะครับ ฝนมาแล้วน้องต้องรีบขึ้นนะ แอนลัดโอสโตโอ้ฝนมาน้อง ลมแรงครับ ไปแล้วโอเค เอา ขึ้นได้ไหมลื่นครับ โอ้ ไปแล้วไปดูช็อตเด็ดเลยงานนี้ ขึ้นไม่ได้มันลื่นครับ เอ้า <laughs> เหลืออีกประมาณฝนไล่มาแล้วพี่น้อง จะขึ้นได้ไหม ดูครับฝนมาแล้วนะ ฝนมาแล้วครับ เอาแมคโครไปช่วยเลยแล้ว <laughs> ช่วยเกาะหน่อยแล้ว ไม่ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาร่มกันครับ ทำยังไงมันลื่นนี่ เอาแมคโครเกาะได้ปะ เอาลูกพี่ ครับแมคโครเกาะแล้ว เกาะน้ำหน่อย โอ้ มันลื่นครับ ไม่เป็นไร ขึ้นมาเรื่อยๆ จะรอดยากครับพี่น้องเอ้ย พายุมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวจะได้เทดินลงเร็ว ใส่เกียร์สโลว์เร็ว มา โอเค โอเค วุ่นวายแล้วน้อง ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ